สวัสดีค่ะ ฉันสกุลทิพย์สุขศิลป์ มาจากสถานีข่าวท่าข้าม วันนี้จะมาเสนอข่าว สวัสดีอาเซียน คุณมาจากประเทศอะไรคะ
สิงคโปร์ค่ะ
ลองสวัสดีภาษาสิงคโปร์ให้ฟัง
หนีห่าวค่ะ
คุณมาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศลาวค่ะ
สวัสดีภาษาลาวให้ฟังหน่อยสิคะ
สบายดี
คุณมาจากประเทศอะไรคะ
เวียดนามค่ะ
สวัสดีให้ฟังหน่อยสิคะ
ซินเจ้า
ค่ะ คุณมาจากประเทศอะไรคะ
พม่าค่ะ
สวัสดีให้ฟังหน่อยสิคะ
เมงกาบาค่ะ
คุณมาจากประเทศอะไรคะ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
สวัสดีให้ฟังหน่อยสิคะ
กูมูสตาค่ะ
ค่ะ คุณมาจากประเทศอะไรคะ
บรูไนครับ
สวัสดีให้ฟังหน่อยสิคะ
Selamat datang
คุณมาจากประเทศอะไรคะ
มาเลเซีย
สวัสดีให้ฟังหน่อยสิคะ
ซาตังครับ
โอ้ นั้นแปลว่า ประเทศบรูไนกับมาเลเซีย ก็สวัสดีเหมือนกัน Selamat datang คุณมาจากประเทศอะไรคะ
อินโดนีเซียครับ
สวัสดียังไงคะ
Selamat siang ครับ
ค่ะ คุณมาจากประเทศอะไรคะ
ไทยครับ
สวัสดียังไงคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จบแล้ว